สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านค่ะ ปี สองพันยี่สิบ นี้ถือว่าเป็นปีที่เป็นประวัติการณ์เลยก็ว่าได้ แต่ว่ายังดีค่ะ เพราะเราโชคดีและมีความสุขมากที่ทุกท่านมาร่วมเดินทางกับเราค่ะ หากผลิตภัณฑ์ของเราเป็นประโยชน์ต่อท่าน เราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เรารู้ว่าปี สองพันยี่สิบ นี้เป็นปีที่ยากลำบากของใครหลาย ๆ คน แต่อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ ขอให้ทุกคนก้าวต่อไปอย่างปลอดภัย ไร้โรคภัยไข้เจ็บ คิดบวกกับชีวิต และห่างไกลจากไวรัสค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางมาตลอดทั้งปีนี้ ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ค่ะ สวัสดี สองพันยี่สิบเอ็ด และอีกหลาย ๆ ปีที่จะถึงนี้ ด้วยความหวังดีจาก GEMEGA